ในครั้งนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปไกลกันสักหน่อยที่ประเทศจีนเมืองเฉินตู ซึ่งช่วงที่ผมไปจะตรงกับฤดูกาลของจิ่วจ้ายโกว เป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับ ห้า เอ ของจีน และยังเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติอีกด้วย เท่านั้นยังไม่พอผมจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับสัตว์พื้นเมืองของที่นี่ มีนามว่าจามลี ที่ไม่ได้หาดูได้ง่ายๆจากที่ไหน และยังแวะช้อปปิ้งกันต่อที่เมืองโบราณชงพาน สถานที่ที่มีเรื่องราวมากมายของชาวฮั่นและชาวทิเบต ฟังกันมาขนาดนี้จะรออะไรกันอยู่ล่ะ ไปชมกันเลยครับ
เราก็อยู่กันที่สนามบินดอนเมืองนะครับ โอ้โห บอกเลยนะว่าทริปของเราในรอบนี้นะครับ ไม่ได้ไปต่างจังหวัดนะฮะ แต่เราจะไปกันที่ประเทศจีนนะครับ เออ ผมนั่งเครื่องบินจากดอนเมืองนะ เพื่อที่จะไปลงสนามบินเฉินตูที่ประเทศจีนนะครับ แล้วก็ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสี่โมงเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเครื่องประมาณห้าโมงเย็น เดี๋ยวผมพาไปเครื่องบินเลยดีกว่าครับผม
Should you have any questions, please contact
เราก็มาถึงที่สนามบินเฉินตูแล้วนะฮะประเทศจีนนะครับ ถึงเวลาประมาณสามทุ่มนะครับ อากาศค่อนข้างหนาวนะ แต่ยังหนาวไม่สุดเขาบอกว่าถ้าหนาวกว่านี้อ่ะหนาวถึงหนึ่งองศาเลยนะครับ ไม่รู้ว่าถ้าออกไปข้างนอกแล้วจะหนาวกว่านี้ไหมนะฮะเดี๋ยวไปดูกัน เราก็ได้เข้ามาในตัวเมืองแล้วครับตมเนี่ยเขาจะต้องทำการสแกนลายนิ้วมือด้วยนะครับ แต่เนื่องด้วยนิ้วผมเนี่ยหักนะครับ นี่แล้วก็เข้าเฝือกอยู่ ซึ่งผมไม่สามารถสแกนลายนิ้วมือได้วุ่นวายนิดนึงเลยนะครับแต่ก็แค่แป๊บเดียวนะ เพราะว่าผมมีใบรับรองแพทย์ที่ไปขอมาจากทางโรงพยาบาลที่ไทยแล้วนะครับ ถ้าใครที่แบบว่าต้องใส่เฝือกในร่างกายเนี่ยนะครับ แล้วก็มีพวกแบบเหล็กอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในตัวนะครับ ต้องไปขอใบรับรองแพทย์นะฮะ ถ้าหากว่าคุณจะบินไปต่างประเทศเนี่ย เพราะบางทีอ่ะเวลาเขาแบบว่าสแกนตัวอย่างเงี้ย มันจะตรวจสอบได้ว่าในร่างกายเรามีเหล็กอะไรอย่างเงี้ยเขาห้ามเอาขึ้นเครื่องบินนะครับ หรือว่าเอาเข้าประเทศนะฮะ ก็ต้องระวังกันดีๆด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมจะรอเอา กระเป๋านะครับ นี่มันจะเป็นสายพานนะฮะสายพานซูชิ สายพานซูชิ อ่ะ เดี๋ยวผมเอากระเป๋าเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่โรงแรมกันต่อเลยนะครับ มาดูกันว่าคืนแรกเนี่ย ผมจะได้พักที่ไหนนะครับ ในที่สุดนะครับ เราก็เดินทางมาถึงโรงแรมแห่งแรกของเราแล้วนะครับ ในคืนที่หนึ่งนี่ โรงแรมของเรานะครับ ป้ายชื่อจะอยู่ด้านบนนะฮะ เออ Holiday Inn Express เฉินตูโรงแรมที่นี่เนี่ยนะฮะ บอกเลยนะว่าคาดหวังมากนะ เพราะว่าเป็นโรงแรมแรกที่เรามาเหยียบที่ประเทศจีนเลยนะครับ เออ เข้ามาข้างในบรรยากาศก็คลีนโล่งนะฮะนี่โอ้ย สุดยอด เออเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูบนห้องดีกว่าว่าบนห้องเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เพื่อนๆก็น่าจะอยากชมกันละก็มาถึงที่ห้องพักกันแล้วนะครับสำหรับโรงแรมแห่งนี้เตียงแบบนี้เอ้ยถือว่าเจ๋งดีนะครับมีที่กั้นตรงกลางนิดนึงด้วยเออทีวีนะครับอยู่ติดกับผนังเลยก็มีวิวให้ดูนะฮะตรงนี้มีโซฟาให้นั่งได้นะฮะเล็กๆหูสูงมากเลยนะ ชั้นที่ผมอยู่เนี่ยคือชั้นที่ ยี่สิบสาม อากาศตอนนี้นะครับค่อนข้างหนาวนะข้างนอกจะอยู่ที่สิบแปดองศาผมไม่แน่ใจนะว่าไอ้ข้างบนเนี่ยมันคือแอร์หรือมันคือฮีตเตอร์นะประเทศเขาค่อนข้างหนาวนะครับน่าจะไม่ต้องใช้แอร์ก็อยู่ได้นะครับ นี่เออห้องก็เล็กกระทัดรัด clean ดีมีโคมไฟหัวเตียงด้วย เขาเจ๋งเขาเจ๋ง แล้วก็มีปลั๊กประเทศจีนเนี่ยนะครับผมจะให้ดูปลั๊กนิดนึงว่าปลั๊กเขามีหลายหัวมากเลยนะแล้วก็มีท้าย ยู เอส บี ให้เราสามารถเลือกเสียบชาร์จได้ด้วยนะเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำห้องน้ำก็ค่อนข้าง clean ในนี้ก็จะมีฝักบัวนะครับปกติอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีแชมพูให้ด้วยนะครับสามอย่างก็จะมีทางด้านของแชมพูนะครับแล้วก็ body อาบน้ำนะครับครีมอาบน้ำแล้วก็อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นครีมนวดนะครับอ่างล้างหน้าว่ะเฮ้ยโคตรเจ๋ง นี่ครับอ่างล้างหน้า มีแก้วให้สองใบนะครับมีแปรงสีฟันให้ด้วยอ๋อผ้าเช็ดตัวผ้าขนหนูเขาวางไว้ข้างล่างนะครับถ้าเวลาของประเทศจีนตอนนี้ก็คือห้าทุ่มเดี๋ยวเราจะพักผ่อนละนะฮะเตรียมไว้วันพรุ่งนี้ดีกว่าเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยต้องเดินทางไกลไปอีกเมืองหนึ่งนะครับวันนี้เราจะนอนพักที่เฉินตูที่นี่ก่อนเนาะโอเค เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ครับ ตอนนี้ผมออกมา เดินข้างล่างนะครับข้างล่างของตัวโรงแรมสิบแปดองศาผมว่าไม่น่าใช่น่าจะประมาณ อุ้ย สิบสี่ผมว่าสิบสี่มาเดินดูว่าด้านข้างของตัวโรงแรมเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเขาบอกว่าแถวนี้เนี่ยหม่าล่าเยอะมากนะครับใครที่แบบว่าเป็นสาวกหม่าล่าน่าจะชอบนะฮะ เวลาตอนนี้คือห้าทุ่มแล้วนะไม่มีคนเดินเลยโอ้ยผมก็ปลิวซะหัวเถิกเลย <laughs> อุ้ยหนาวอ่ะโอ้แถวนี้มีแบบโซนเยอะมากเลยนะครับเนี่ยดูดิด้านหลังนี่แบบ เพียบ no เขาจะ ให้ผมนั่งรถไป นะครับไม่เป็นไรเราเดินได้เราอยาก survey สีผมนี่ทำมาเพื่อมาเที่ยวที่นี่เลยนะฮะ ด้านหลังนี่น่าจะเป็น feel มินิมาร์ท ร้านนี้น่าจะเป็นของฝาก มีแพนด้าด้วยเรากลับมาที่โรงแรมแล้วนะฮะต้องบอกเลยว่าข้างนอกอากาศค่อนข้างหนาวมากและเดินนานไม่ได้นะครับแต่ผมก็ได้ไปแวะมินิมาร์ทนะครับแล้วก็ซื้อของกลับเข้ามากินเป็น ข้าวจากประเทศจีนนะฮะมาถึงจีนแต่ว่าไปซื้อข้าวเซเว่นมากิน <laughs> คืออันนี้มันเจ๋งมากเลยเว้ยตรงที่ว่าเขาบอกว่าไม่ต้องเวฟนะครับให้เราอ่ะเอาน้ำร้อนเทใส่ข้างล่างแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้แป๊บนึงข้าวจะร้อนเองเลยโดยอัตโนมัตินะครับถือว่าเจ๋งมากนะได้น้ำมาอีกหนึ่ง น้ำชามะนาวเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมคงจะกินข้าวแล้วก็รีบนอนแล้วนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับผม
ทะเลสาบเตอร์ซี่ ซึ่งเป็นทะเลสาบที่ผิวน้ำราบเรียบปราศจากริ้วคลื่นหรือแท่งตอไม้ และสีของทะเลสาบค่อนข้างเข้มสดไร้เงาสะท้อนตั้งอยู่ระดับความสูงเกือบ สามพัน เมตร เป็นทะเลสาบที่ค่อนข้างใหญ่ตระการตา ทะเลสาบเตอร์ซี่เป็นผลพวงมาจากการเกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงบ่อยครั้ง และได้กลืนกินเมืองทั้งเมืองอยู่ใต้ทะเลสาบ
อากาศเหมือนจะเย็นนะ แต่ว่าร้อนมาก ตรงนี้เนี่ยมีของขึ้นชื่อนะครับ คือจามารีนะ มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆบัวนะ แต่มันไม่ใช่เว้ย เดี๋ยวผมจะให้ดู เป็นจามารีนะ เออ หน้าตามันน่ารักดีเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นวิวทิวทัศน์ที่ค่อนข้างสวยงาม อย่างสวยเลยอ่ะ อืม โอ้โห เขามีให้เราขี่จามารีด้วยนะฮะ สิบหยวนจะตีเป็นเงินไทยเท่ากับ สิบคูณห้า ก็ประมาณ ห้าสิบ บาทนะครับ ก็สามารถขึ้นไปขี่ตัวจามารีได้นะ เออ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาขี่กันเต็มเลย แต่ว่าผมจะขี่ดีไหม แอบกลัวอยู่นะ
แต่เคมันจะต้องลงคลิปมันถ่าย
อ้าว เสียวมาก มันไม่วิ่งใช่ไหม
มาทางนี้ด้วย นี่นี่มามาฝั่งนี้
หน้าตามันน่ารักดีนะ นี่ตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งตัวนะครับ สำหรับน้องจามารีนะฮะ ตัวนี้รู้สึกจะน่ารักมาก เออ ผมจะให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศ แถบนี้นะครับ ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวสักเท่าไหร่ อืม ก็วิววิวสวยนะ เสียอย่างเดียวเลย แม่งร้อน คือต้องบอกก่อนนิดนึงนะครับว่าวันนี้เนี่ยผม มากับทัวร์นะครับ ซึ่งจะมีเวลาค่อนข้างจำกัด ส่วนใหญ่จะอยู่การนั่งรถซะมากกว่า นั่งรถประมาณชั่วโมงหนึ่งอ่ะ แล้วก็ลงเที่ยวได้ประมาณ ยี่สิบ นาทีก็เริ่มเรียกขึ้นรถต่อแล้ว แล้วก็คืนที่สองเนี่ยจะเปลี่ยนโรงแรม เดี๋ยวมาดูกันว่าที่ต่อไปของเราเนี่ยจะเป็นสถานที่ไหนนะครับ ไปไปชมกัน
เมืองโบราณชงพานจะอยู่ติดชายแดนจีน ทิเบต ห่างไกลเมืองเฉินตู สามร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตร สร้างในสมัยราชวงศ์เหมิง เป็นเมืองที่ใช้แลกเปลี่ยนสินค้าของชาวฮั่นและชาวทิเบต ซึ่งชาวฮั่นจะนิยมใช้พวกใบชา ผ้าแพร่ เกลือหรือของใช้ประจำวันมาแลกเปลี่ยนกับพวกม้า แกะ ขนแกะ ขนหนังสัตว์ของชาวทิเบต เมืองโบราณแห่งนี้นะครับ มีกำแพงลายล้อมรอบด้านเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีความยาวอยู่ที่ หกจุดสอง กิโลเมตร ทำจากอิฐและหินที่มีความสูงความหนาอยู่ที่ สิบสอง เมตร ใช้คนสร้างมากกว่า หนึ่งแสน คน
ที่แห่งนี้เขาเรียกกันว่าเมืองโบราณชงพาน เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ฮิตมากๆสำหรับแถวนี้เลยนะครับ นี่มีรูปปั้นด้วย โอ้โห แล้วดูนักท่องเที่ยวดิ เป็นเมืองโบราณนะ เออ ไม่รู้ว่าโบราณยังไง รถวิ่งพลาดเลย <laughs> แต่แถวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าคนจีนเป็นประเทศที่ส่งเสียงกันค่อนข้างดังมาก เวลาเขาคุยกันธรรมดาเนี่ย ผมนึกว่าทะเลาะกัน ผมพาพาเดินดูรอบๆนะ ชมบรรยากาศ ก็จะมีเหล่านักท่องเที่ยวนะครับมาถ่ายรูปกันเต็มเลย บริเวณตรงนี้นะครับเป็นรูปปั้น เออเมืองเขาก็สวยอยู่นะ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่เมืองโบราณนะเมืองโบราณจะอยู่ข้างในที่ทุกคนกำลังเห็นกันอยู่ตอนนี้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่วิวทิวทัศน์ข้างนอกนะครับแต่เมืองโบราณเนี่ยจะอยู่ข้างในนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูว่าข้างในเป็นยังไงนะสำหรับเมืองโบราณ มาเป็นถ้ำเลยฮะโบราณจริงเอ้ย แล้วดูเมืองครับเฮ้ยด้านในด้านในถือว่าสวยมากเลยนะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะเมืองข้างในแต่แดดก็ยังจ้าเหมือนเดิม มีรูปปั้นเต็มเลยครับ มี อุโมงค์หมีแพนด้าด้วยนะ แถวนี้นี่มีร้านขายของค่อนข้างเยอะมากเลยครับ แต่ว่ามันจะเป็นพวกแบบ ของแนวแบบ อ่าของฝากอะซะมากกว่านะ อืมและนี่คือถนนของเมืองโบราณบ้านทุกหลังเนี่ยนะฮะเหมือนจะสร้างมาจากไม้หมดเลยนะครับเพื่อคงความโบราณเอาไว้นะฮะ เออแถวนี้ก็ได้ฟีลลิ่งของเมืองโบราณจริงๆนะก็จะเป็นทั้งซอยเลยครับค่อนข้างลึกมากเลยนะ โอ้มีรถวิ่งด้วยสมัยโบราณนี่มีรถปะ <laughs> อากาศตอนนี้ก็ค่อนข้างหนาวมากนะครับสิบหกองศา ถ้าไม่ใส่เสื้อหนาวนี่บอกเลยว่า สั่นอะ ขับกันแต่มอไซค์นะส่วนใหญ่จะเป็นมอไซค์หมดเลยนะครับเพราะว่ามันก็เน้นให้เป็นถนนคนเดินด้วยแหละนะก็น่าจะไม่เหมาะกับพวกรถยนต์สักเท่าไหร่แถวนี้นี่ไม่มีคนไทยเลยนะครับ เราเนี่ยคนไทยไม่ไม่ไม่ได้ยินเสียงคนไทยพูดกันเลย ทุกคนครับพอเดินเข้ามาข้างในยิ่งลึกขึ้นเนี่ยบรรยากาศยิ่งดูแบบว่าเหมือนเป็นหมู่บ้านนะครับฟีลลิ่งเหมือนกับว่า มีการจัดงานนิทรรศการอะไรประมาณนี้เลยอะ เออแต่จริงๆไม่ใช่นะฮะคือหมู่บ้านเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะ นะมีซุ้มมีอะไรด้วย แถวนี้แบบว่าขายของ ที่ต้องบอกเลยนะว่าฟีลลิ่งแบบเมืองโบราณจริงๆ อันนี้ก็ feel feel feeling วัดสันบ้านเรา เออแต่คนจีนนี่เขาค่อนข้างขาวกันมากนะโดยเฉพาะสาวๆขาวจั๊วะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงเย็นผมก็กำลังออกจากเมืองโบราณนะฮะเพื่อที่จะเดินทางไปที่โรงแรมต่อนะครับเป็นโรงแรมที่ใหม่นะฮะโรงแรมเมื่อคืนเนี่ยเราจะพักเพียงแค่คืนเดียวเท่านั้นนะครับเพราะว่ามันต้องย้ายเมืองนะครับแทบจะเปลี่ยนโรงแรมละวันเลยนะฮะจากนี่ไปผมก็จะนั่งรถไปโรงแรมต่อนะฮะเดี๋ยวพาไปดูว่าโรงแรมอีกที่หนึ่งเนี่ยของวันที่สองเราจะเป็นยังไงนะครับจะน่านอนขนาดไหนไปชมกันครับสำหรับโรงแรมแห่งนี้นะครับและนี่คือโรงแรมคืนที่สองของเรานะครับสำหรับโรงแรมมีชื่อว่า Celebrity Hotel ด้านซ้ายขวานี่น่าจะเป็นเหมือนกับพวกแบบร้านเปิดขายของตอนกลางคืนอะไรประมาณนี้นะ ส่วนเวลาในตอนนี้ก็ประมาณสามทุ่มกว่าๆแล้วเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมข้างในตัวโรงแรมกันเลยดีกว่าว่าข้างในเนี่ยมันจะฮารุฮาราสักขนาดไหนโอ้โหก็จะมีกระเป๋าของนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับเยอะมากเลยนี่กระเป๋านักท่องเที่ยวเพียบพรึบนี่ผมว่าหรูกว่าคืนแรกที่เรามานอนอีกอะ feeling คล้ายๆกับพวกร้านขายของร้านขายของฝากภายในตัวโรงแรมด้วยเว้ยโคตรเจ๋งอะและแต่ละอย่างนี่ค่อนข้างน่ารักมากเลยนะฮะเสื้อหมีแพนด้าเสื้อเสื้อเสื้อกันหนาวนะครับเออขายของเยอะมากส่วนฝั่งนี้ก็เป็นโรงอาหารนะครับตอนเช้าเนี่ยจะต้องรีบตื่นมาเพื่อกินอาหารของโรงแรมด้วยนะผมจะพาเพื่อนๆขึ้นไปดูข้างบนตัวห้องเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงท่าดานี่ก็ฮารุฮาราอยู่ในระดับมินิมอลนะครับไม่ได้ห้องใหญ่มากนะฮะแต่ก็แต่ก็นอนได้แหละ <laughs> นะครับถ้าเทียบแล้วกับคืนแรกผมว่าห้องของคืนแรกน่าจะหรูหรากว่านะครับสำหรับชั้นที่เราอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นชั้นสี่นะครับไม่ได้สูงมากมายนะแต่ว่าที่นี่เนี่ยไม่มีแอร์เลยนะครับเขาจะใช้การเปิดหน้าต่างเอานะครับเพื่อให้ลมเข้ามาในห้องนะฮะส่วนข้างบนที่ติดอยู่เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับฮีเตอร์นะครับอากาศตอนนี้ก็ค่อนข้างหนาวมากเลยนะฮะข้างนอกนี่ประมาณ หกถึงเจ็ด องศาได้ก็จะมี slipper นะฮะเขาเรียกอะไรนะรองเท้ารองเท้าแตะเป็นห้องแบบมินิมอลไม่มีอะไรนะครับแต่ก็มีกาน้ำร้อนให้ต้มมาม่านะครับอันนี้ผลไม้ผมเอามาไม่มีอะไรน้ำเปล่าฟรีให้นะครับเปิดตู้เสื้อผ้าดูหน่อยครับตู้เสื้อผ้ามีอะไรวะตู้เสื้อผ้ามีผ้าห่มให้ผืนหนึ่งว่ะผ้าห่มด้านบนโดยรวมผมว่าคืนแรกคืนแรกห้องห้องดูแบบน่าน่านอนมากกว่านะครับแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่ามาพักผ่อนนะครับส่วนใหญ่ก็นอนแล้วตื่นมาก็ไปใช้ชีวิตข้างนอกแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวคืนนี้ผมคงจะต้องนอนแล้วนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าหกโมงนะฮะแล้วเจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้าครับ
อุทยานแห่งชาติจิ่วจ้ายโกวครอบคลุมพื้นที่มากกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ ตารางกิโลเมตร และอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง สองพันห้าร้อย เมตร ชื่อของจิ่วจ้ายโกวนั้นเป็นคำภาษาจีนที่แปลว่าธารน้ำเก้าหมู่บ้าน เพราะว่าในอดีตนั้นหมู่บ้านชาวทิเบตทั้งหมด เก้า หมู่บ้านเนี่ยอยู่อาศัยที่ริมแม่น้ำแห่งนี้ และเนื่องจากชาวทิเบตนั้นมีความศรัทธาในภูเขาและสายน้ำจึงมีความเชื่อว่าจิ่วจ้ายโกวนั้นเป็นดินแดนแห่งขุนเขาและธารน้ำศักดิ์สิทธิ์ทุกสถานที่ล้วนเป็นความสวยงามที่ธรรมชาติบรรจงสร้างเอาไว้ จึงมีการได้รับขึ้นจดทะเบียนเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติ เมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับ ห้า เอ ของจีนที่ใครต่างก็ฝันอยากจะมาเยือนสักครั้งในชีวิต
ประชาสดใสนะครับ ต้องบอกเลยนะว่าวันนี้เนี่ยหนาวมากนะครับ อากาศเย็นถึงลบสององศานะครับ พูดออกมานี่มีควันออกปากเลยนะ และตอนนี้ผมอยู่ที่อุทยานจิ่วจ้ายโกว จะต้องขึ้นไปข้างบน คือแค่อยู่ข้างล่างยังลบสององศา ผมไม่อยากคิดเลยว่าถ้าขึ้นไปข้างบนเนี่ยมันจะกี่องศานะ แต่ว่าเขาบอกว่าที่เนี่ยวิวทิวทัศน์ค่อนข้างดีมาก และนักท่องเที่ยวเรียกได้ว่าเยอะสุดๆเลย นี่ครับ โอ้โห คนต่อแถวกันเยอะมากครับ แล้วดูเขาที่สูงขนาดนั้นนะฮะ เพื่อนๆเราคิดสภาพดูนะว่ามันจะหนาวขนาดไหนนะ นี่ขนาดข้างล่างยังแค่ลบสององศา โหแต่คนนี่เยอะมากๆเลยครับ แต่ว่าแถวนี้นี่ วิวทิวทัศน์ คือสวยมาก เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆขึ้นไปข้างบนกันนะครับ ด้านหลังนี่เป็นเหมือนทะเลสาบเลยนะ เออ บรรยากาศนี่ยังกับอยู่สวิตเซอร์แลนด์ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาลงไปเดินดูข้างล่างนะครับ ก็ จะเป็นจุดที่เขาไว้ใช้ถ่ายรูปกัน นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับ แถวนี้ถ้าใครที่แบบว่าทนหนาวไม่ได้นี่ไม่ไม่แนะนำให้มานะ โห คนเยอะมาก ขออยู่แค่ตรงนี้แล้วกันนะฮะ ที่ตรงนี้บอกเลยว่าคนเยอะมากนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ทะเลสาบห้าสีนะฮะ เขาบอกกันว่าเป็นทะเลสาบที่สวยมากนะครับนะ จุดจุดจุดนี้นะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คนเยอะมากและอากาศก็ค่อนข้างหนาวด้วยครับ แต่ว่าสีของทะเลค่อนข้างสวยมาก ไม่มีปลาแม้แต่ตัวเดียวเลยนะ คือช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ อ่าเขาบอกกันว่าสวยที่สุด ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวที่สุดท้ายของเราในวันนี้แล้วนะครับเขาเรียกกันว่าน้ำตกไข่มุก ก็เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ที่ต้องบอกเลยว่าคนเยอะอีกเช่นเคยนะฮะแต่ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสามแล้วก็ค่อนข้างอากาศ ร้อนขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ก็ยังหนาวอยู่คือไม่มีปลา เลยนะตัว เรามาดูฝั่งนี้กันบ้างฮะ อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ คน แต่ว่าเดินลำบากมากเพราะว่าเสียวตกจะขึ้นมาถึงตรงนี้ได้เนี่ย ขาต้องแข็งแรงมากนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างสูงมากนะ อันนี้ผมเดินมาประมาณแบบ อ่าหมื่นกว่าก้าวอ่ะถ้าถ้าเฉลี่ยจากจำนวนก้าวทั้งหมดที่เดินมานะครับ สูงมาก ก็จะเป็นจุดที่คนส่วนใหญ่มักจะมาถ่ายรูปกันสำหรับสถานที่แห่งนี้ก็จะเป็นที่สุดท้ายของเราในวันนี้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจบจากน้ำตกไข่มุกเราก็จะกลับที่พักโรงแรมกันแล้วนะครับไปหาอะไรกินค่อนข้างเหนื่อยมาก ในวันพรุ่งนี้จะพาไปชมที่ไหนต่อก็ติดตามกันได้เลยนะครับ
สำหรับทริปท่องเที่ยวจีนของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆอยากรู้ว่าใน part หน้าวันที่ สี่ ของประเทศจีน ผมจะพาไปที่ไหนต่อแล้วแล้วก็รอติดตามชมกันได้เลย ห้ามพลาดนะครับ
ด้านหลังผมนี่เป็นภูเขาเลยนะฮะ วันนี้จะเป็นวันแรกนะครับที่เราจะได้เห็นหิมะกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะต้องขึ้นกระเช้านะครับ ขึ้นไปข้างบนอีกทีหนึ่งนะฮะ